มีโอเมก้าเหรอวะป๋องยี่ห้ามีโอเมก้าเหรอ มีโอเมก้าคืออะไรวะ เอาอันนี้เหรอวะสามป๋องป๋องยี่ห้าอีกยี่ห้า
เอาซื้อหยัง
ปลากระป๋องครับเจ๊ป๋องอะไรป๋องยี่ห้าเหรอ
ป๋องละยี่สิบห้าบาท สามป๋องร้อย
อืม
ปลากระป๋องยะกระป๋องนี่มันยางดีมีโอเมก้า
ทำไมโอเมก้าคืออะไร
กินแล้วรู้สึกดี
อืม
เอาไปกินโลด
สามกล่องร้อยนะ
สามป๋องร้อยกินแล้วโอเมก้าขึ้นทันทีเลย รับรอง
อืม มาเอาสามกล่องร้อยแหละ
ไม่ยังค่ะ
สามป๋องร้อยสามสามป๋องร้อยป๋องยี่ห้าสามป๋องร้อยป๋องยี่ห้าป๋องยี่ห้าสามป๋องร้อยร้อยสามป๋องร้อยป๋องยี่ห้าสามป๋องร้อยมันใช่เปล่าวะสามป๋องร้อยป๋องยี่ห้าป๋องยี่ห้าสามป๋องร้อยป๋องยี่ห้ายี่ห้าแม่ค้าบอกว่าสามป๋องร้อยได้ไงวะมันจะสามป๋องร้อยได้ไงวะเฮ้ยสามป๋องมันเจ็ดสิบห้าเว้ยสามป๋องมันเจ็ดสิบห้ามาร้อยหนึ่งได้ไงวะ เจ๊เจ๊คิดตังค์ยังไงเนี่ยมันสามป๋องเจ็ดสิบห้ามันไม่ใช่สามป๋องร้อย
ฮะ เอาเจ้ากินปลากระป๋องเหรอบ่
กินเมื่อกี้นี่
โอ้เห็นบ่โอเมก้าเห็นผลท่านตาเลย เห็นบ่สลาดท่านที่คิดได้แล้วบ่
อ่ะแล้วโอเมก้าเหรอ
เออนั่นแหละปลากระป๋องมีโอเมก้า
สามป๋องเจ็ดสิบห้าเจ๊
เออ คิดได้แล้วบ่เห็นบ่โอเมก้าปลากระป๋องเห็นผลท่านตาเลย
อ่าเหรอ
เออ
เอาอีกแพ็คหนึ่งดิ
เออเอาเลยเอาเลย
เอาอีกแพ็คหนึ่งนะ
เออ เห็นบ่มีโอเมก้า
เออมันแล้วมันทำให้ฉลาดขึ้นเหรอ
เออ เห็นบ่เจ้าก็คิดได้
เอ้ยสองชั่วโมงสองชั่วโมงเห็นผลเลยเหรอ
เออ
ตายแล้ว เอาเจ๊เจ๊เจ๊โอ้ตายตาย
มามามา
เอาเอาเอาเป็นแพ็คเลยเหลือเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยตายแล้ว เอาเยอะๆนะ
เออเอาไว้มาบนลาดเห็นบ่ปลากระป๋องมีโอเมก้า.
เออ